Di ogni erba
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแบ่งปัน
un fascio, di fare piazza pulita del viale
อุปมาเรื่องข้าวละ มาน
con i miei giudizi?
ทรงกระตุ้นเราให้เรียน รู้ที่จะพบเจอและเพาะเลี้ยง
Poi pensando al campo e pensando al campo del vicino.
ผลงานของพระเจ้า เที่ยงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สัปดาห์ที่ สิบหก ในเทศกาลธรรมดา หลังจบมิสซาวันปู่ย่าตายายและผู้สูงอายุสากลครั้งที่สามแล้ว สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารบุญเปโตร วันนี้ก่อนทรงนำสวดพระองค์ทรงนำพิจารณาอุปมาเรื่องข้าวละมาน โดยทรงกระตุ้นเราให้เตรียมที่นาแห่งชีวิต ด้วยการเรียนรู้ที่จะพบเจอและชื่นชมในความงดงามของสิ่งที่พระเจ้าทรงหว่านลงในตัวเรา ในตัวของผู้อื่น และในโลก เพื่อความประเสริฐของพระเจ้าจะได้งอกงามขึ้นสำหรับฤดูเก็บเกี่ยวอันอุดมสมบูรณ์
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มแบ่งปันพระวรสารประจำวันของ
Il Vangelo
นักบุญมัทธิวบทที่
oggi ci offre
สิบสาม
la parabola del grano e della zizzania.
ข้อ ยี่สิบ สี่ ถึงสามสิบ กับอุปมาเรื่องข้าวละ
Un agricoltore che ha sparso
มาน เมื่อชาวนาผู้ หว่านข้าวพันธุ์ดีไว้ในนาของตน
del buon seme nel suo campo
แต่กลับพบว่า
scopre che un nemico di notte
ขณะที่ทุกคนนอนหลับอยู่นั้นศัตรูก็มาหว่านข้าวละมานทับลงบนข้าวสาลี
vi ha seminato zizzania, una pianta
แล้วจาก
dall'aspetto molto simile al grano,
ไปพระองค์ตรัส ว่า
ma una pianta
พระเจ้าทรงพรรณนาโลกของ
infestante.
เราว่าเหมือนกับท้องนาอันกว้าง
In questo modo Gesù parla
ใหญ่
del nostro mondo,
ที่ซึ่งพระเจ้าทรงหว่าน
che in effetti è come un grande campo
ข้าวสาลีพันธุ์ดีไว้ แต่ปีศาจมัน กลับมาหว่านข้าวละมาน
dove Dio semina grano e il maligno zizzania, e perciò crescono insieme,
ทับลงไปซะงั้น ดังนั้น ทั้งสิ่งที่ดีงามและสิ่ง ชั่วร้ายมันจึงงอกงามขึ้นด้วยกัน
bene e male, il bene e il male crescono insieme.
เราเองก็อาจจะถูกประจนให้ไปถอนข้าวละมานทิ้งเสียก็เป็น
Lo vediamo dalle cronache, nella società
ได้
e anche in famiglia
แต่ทว่า เราก็เสี่ยงที่จะไปถอนรากถอนโคนเอาทุกสิ่งออก
e anche nella Chiesa. E quando assieme al buon grano
ไม่เว้นแม้กระทั่งการไปทำร้ายคนดีๆเขา
scorgiamo erbe cattive,
ด้วยความพยายาม
ci viene voglia di strapparle via subito,
ของเราที่จะลอง สร้างโลกที่สมบูรณ์ แบบขึ้นมา
di fare piazza pulita subito. Ma il Signore oggi ci avete,
และจากท้องทุ่งแบบโลกพระองค์ทรงเริ่มพรรณนาถึงผืนนาในจิตใจของเรา
ci avverte che è una tentazione fare questo.
ที่ซึ่งเราก็สามารถจะถอนข้าวละมาน
Non si può creare un mondo perfetto
ออกเท่าที่จำเป็นได้เช่นกัน
e non si può fare il bene distruggendo sbrigativamente
เพราะเราสามารถที่จะเข้าไป ยุ่งกับมันได้โดยตรงพระองค์ตรัส
ciò che non va, perché questo sortisce effetti peggiori.
ว่า
Si finisce, come si dice,
จิตใจ ของเราที่มีทั้งข้าวสาลีและ
con gettare via il bambino
ข้าวละมานขึ้นอยู่ด้วยเช่น กันนั้น
insieme all'acqua sporca.
มันคือผืนนาแห่งอิสรภาพ
C'è però un secondo campo
และดังนั้นมันจึงเป็นพื้นที่เปิดโล่งและเปราะบาง
dove possiamo fare pulizia,
ที่ขยายออกสู่ท้องทุ่งแบบ
il campo del cuore,
โลก
il nostro campo del cuore,
มันจำเป็นจะต้องได้รับ การดูแลใส่ใจยอดอ่อนแห่งความดีงามอย่างต่อเนื่อง
l'unico su cui possiamo intervenire direttamente.
ขณะเดียวกัน
Anche lì ci sono grano e zizzania.
มันก็จะทำการแยกแยะและจัดการกับข้าวละมาน
Anzi, è proprio Da lì
เรา จำเป็นจะ
che tutte e due
ต้องมองให้ลึกลงไปในตัวของ
si spandono
เราเอง
nel grande campo del mondo.
ด้วยการตรวจสอบจิตสำนึกเพื่อแยกแยะ
Fratelli e sorelle, il nostro cuore,
ความดีและความชั่ว เพื่อที่ในมิติของพระเจ้า
infatti, è il campo della libertà.
เราจะได้ตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นในผืนนาแห่งจิตใจของเรา
Non è un laboratorio asettico, ma uno spazio aperto e perciò vulnerabile. Per coltivarlo come si deve,
จาก นั้นพระองค์ทรงชี้ให้เห็นทุ่ง นาผืนที่สาม
bisogna da una parte
โดยทรงเรียกมันว่า
prendersi cura con costanza dei delicati germogli del bene,
ท้องทุ่งของเพื่อนพี่ น้องซึ่งหมายถึงผู้คนในชีวิต
dall'altra individuare e sradicare le piante infestanti nel momento giusto.
ของเรา ผู้ ซึ่งเรามักจะไป ตัดสินเขาด้วยการจับจ้องไปยังข้าวละมานของพวกเขา
Allora guardiamoci dentro
มากกว่าการท้าทายตัว
ed esaminiamo un po'
เราเองให้จับจ้องไปยังเมล็ดพันธุ์
che succede,
ดีที่กำลังงอกงามอยู่ในนั้น
cosa sta crescendo in me,
เมล็ดพันธุ์ดีที่เรา
cosa cresce in me,
สามารถจะช่วยเขา
di bene e di male.
ปลูกได้ จึงขอให้เราได้พบเจอความงดงามของสิ่งที่
C'è un bel metodo per farlo, quello che si chiama l'esame di coscienza,
พระเจ้าทรงหว่านไว้ ทั้งในตัวของผู้อื่น
che è vedere cosa è successo oggi
ในโลกของเราและใน ตัวของเราเอง
nella mia vita, cosa ha colpito il mio cuore e quale decisione io ho preso.
นี่มิใช่กระบวนการที่ไร้สาระ หากแต่ มันคือสิ่งที่ผู้มีความเชื่อต้องปฏิบัติ
E questo serve proprio a verificare, alla luce di Dio,
เพราะพระเจ้าชาวนาแห่งท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ของโลก
dove ci sono
ทรงรักที่จะ
le erbe cattive e dove è
พบเจอแต่ความดีงาม และจะ ทรงทำให้มันงอกงามขึ้น
seminare buono.
เพื่อที่ฤดู
Dopo il campo del mondo e il campo del cuore c'è un terzo campo.
เก็บเกี่ยวจะได้เป็น งานเลี้ยง
Lo possiamo chiamare, chiamare il campo del vicino. Sono le persone che frequentiamo,
ที่สุดพระองค์ทรงสรุปว่า
frequentiamo ogni giorno
เราต้องพิจารณาชีวิตและวิธีต่อต้านการประจนของเรา
e che spesso giudichiamo. Come ci è facile riconoscere la loro zizzania
ที่มัน ต้องการจะให้เราไปมัดรวมต้นข้าวทั้งสองชนิดเข้าด้วยกัน
e quanto è difficile invece
ด้วยการไป
saper vedere il buon grano che cresce.
ตัดสินผู้อื่นเขาแบบกวาดล้างตอนที่เราต้องพยายาม
Come ci piace spelare gli altri,
ควานหาความดีในตัวเขาโดยไม่ยอมมองข้ามจุด
come ci piace.
อ่อนของพวกเขาเลย
Ricordiamoci però che se vogliamo coltivare il campo della vita è importante ricercare innanzitutto
แล้ว ตัวเราเองล่ะ เราควานหาข้าวละมานในตัวของเราอย่างจริงใจและมุ่งมั่น
l'opera di Dio, imparare a vedere negli altri,
ที่จะโยนมันทิ้งลงในไฟแห่งพระ
nel mondo e in se stessi la bellezza di quanto il Signore ha seminato, il grano baciato col sole
เมตตาของพระเจ้าบ้าง หรือเปล่า ขอให้เราทุกคนตั้งคำถามเหล่านี้กับ ตัวเอง
con le sue spighe dorate.
และทำงานร่วมกันเพื่อให้มีฤดูเก็บเกี่ยวความ
Fratelli e sorelle, chiediamo la grazia di saperlo scorgere
ดีที่อุดมสมบูรณ์
in noi,
ขอพระ แม่มารีโปรดทรงช่วย
ma anche negli altri,
เราให้เพียรทน
cominciando da chi ci sta vicino.
เพาะปลูกสิ่งที่พระเจ้าทรง
Non è uno sguardo ingenuo,
หว่านไว้ในท้องทุ่งแห่งชีวิตของเราด้วยเถิด
è uno sguardo credente. Ciò che il Signore semina nel campo della vita, nel mio campo, in quello del vicino, nel campo di tutti.
จากนั้นโอกาสที่พระศาสนจักรฉลองวันปู่ย่าตายายและผู้สูงอายุสากล รวมถึงการจัดเตรียมงานวันเยาวชนโลกณกรุงลิสบอน
Cari fratelli e sorelle,
พระองค์ทรงเรียกร้องเยาวชนคนหนุ่มสาวและผู้สูงอายุให้สร้างข้อ
oggi,
ตกลงระหว่างรุ่นขึ้น
mentre molti giovani si apprestano a partire per la giornata mondiale della gioventù,
มา ทรงเน้นย้ำถึงวัน นี้ที่เราฉลองวันปู่ย่าตายายและผู้สูงอายุสากลเป็นครั้งที่สาม
si celebra la giornata mondiale
รวมถึง วันเยาวชนโลกครั้งที่สามสิบเจ็ดที่กำลังจะ
dei nonni e degli anziani.
มาถึงซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่
Per questo
หนึ่งถึงหกสิงหาคม
sono accanto a me
ณ กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสด้วยพระองค์ตรัสว่า
un giovane e una nonna, il nipote e la nonna.
ขอให้ความชิดสนิทกันระหว่างวันสากลทั้งสองนี้เชื้อเชิญเราให้ส่งเสริมบทบัญญัติระหว่างรุ่นที่จำเป็นยิ่ง
Un applauso a ambedue. La vicinanza
เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่คนรุ่น
Tra le due congregazioni,
ต่างๆต้องสร้างร่วมกัน
le due giornate sia l'invito a promuovere
ดังนั้นเราจึงต้องแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
un'alleanza tra le generazioni
ในขณะที่เยาวชนคนหนุ่มสาวและผู้สูง
di cui c'è tanto bisogno, perché il futuro si costruisce insieme,
อายุก็จะต้องให้การดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันด้วย
nella condivisione di esperienze e nella cura reciproca
ขออย่า ได้ลืม ว่าปู่ย่าตายายท่านมีคุณูปการล้ำค่า
tra i giovani e gli anziani. Non, non dimentichiamoci di loro e facciamo un applauso a tutti i nonni e a tutte le nonne. Forte!
ก่อนหน้านี้ในมิสซาฉลองวันปู่ย่าตายายและผู้สูงอายุสากล
Si stanno
พระองค์ทรงเรียกร้องนักการเมืองทุกแห่งหน
sperimentando qui
ให้ดำเนินนโยบายที่ปกป้องสิทธิและสุขภาพของผู้สูงอายุ
e in molti paesi eventi climatici estremi.
พระองค์ตรัส
Da una parte varie regioni sono interessate
ว่า ในเมืองที่แออัด
da ondate anomale
เสี่ยงที่จะกลายเป็นศูนย์กลางของความเงียบเหงาได้หาก
di caldo e con i giorni scorsi la Corea del Sud.
สังคมหลงลืม บรรดาผู้สูงอายุและขับไล่พวกท่าน
Sono vicino a quanti soffrano
เหมือนขยะที่ไร้ ประโยชน์
e a coloro che stanno assistendo
จึงขอพวกเราอย่าได้วิ่งไล่
le vittime e gli sfollati.
ตามความเพอร์เฟกต์ของสิ่ง ต่างๆอย่างที่เราคิดจนเต็มส
E per favore
ปีด
rinnovo il mio appello
เพราะเกรงว่าเรา
ai, ris- ai bambini accolti da alcune comunità del Lazio.
จะไม่สามารถชะลอความเร็วลงเพื่อที่จะรอผู้ที่เขาพยายามจะตามเราให้ทันได้
A tutti voi auguro una buona domenica.
ได้โปรดขอพวกเราผสมผสานกันและเติบโตไปด้วยกัน
Per favore non dimenticatevi di pregare per me.
เถิด
E anche preghiamo per questa nonna e questo nipote e con tutti i nonni e con i nipoti. Buon pranzo e arrivederci. Io scendo e vi lascio il posto.